สวัสดีค่ะ เจอกับบิวอีกแล้วนะคะ กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ สิงคโปร์วันที่ 21 เดือน 10 ค่ะ ขยี้ไปเลยค่ะ 4 1 ค่ะ 2 ตัวเจาะค่ะ 4 3 4 7 4 9 ค่ะ 1 1 ค่ะ 1 4 1 7 ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ 2 ตัวเจาะค่ะ 4 3 4 7 4 9 1 1 1 4 1 7 ค่ะ แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอา 2 ตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูด 19 ประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน LINE แอดรวย8 VIP ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน